เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่นเลยพี่
ชื่อเล่นกันแหละ
เชษครับ
เชษใช่ป่ะเชษเรียนเกียร์อะไรวันนี้เกียร์ธรรมดาใช่ป่ะ
ครับ
มาฝึกวิธีการค้างสะพานเนาะเดี๋ยวทำให้ดูหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ ขยับขึ้นไปนิดนึงแล้วก็หยุดนะแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วก็หยุด ลองดูครับ ฝึกฝนความชำนาญก่อนเดี๋ยวไปเจอสถานการณ์จริงๆมันจะได้แบบนิ่งๆพอหยุด โอเคลองใหม่ลองใหม่ พอหยุด ลองใหม่ พอหยุด ทีนี้คลัตช์เหยียบไว้นะครับปล่อยแต่เบรกแล้วก็ไหลลงไปด้านล่างนิดนึงแต่ดูกระจกด้วยนะค่อยๆปล่อยช้าๆปล่อยเบรกทีละนิดให้มันค่อยๆไหลลงนิ่มๆ โอเคลงไปอีก อีกนิดนึงครับ พอละ ทีนี้ขยับขึ้นไปแบบเมื่อกี้นะนิดนึงหยุดนิดนึงหยุดนะ โอเค ลองดูนะครับให้เกิดความเคยชิน ใช้จริงจะได้ไม่ประมาทพอละ โอเคขึ้นมาอีกทีนึง พอหยุด ใช้ได้ละใช้ได้ละเดี๋ยวค่อยไปดูของจริงเนาะ โอเค นี่ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับเมื่อกี้ก็ฝึกแล้วเนาะค้างสะพานเดี๋ยววันนี้ลองดูหน่อยนะครับเน้นหน่อยก็แต่เนี้ยขึ้นไปหยุดบนเนินก่อน โอเค เข้าเกียร์หนึ่งเลยครับเกียร์หนึ่งจะมีกำลังได้ดีสุด ถ้าเราเลี้ยวซ้ายอย่างแรกเราก็ดูกระจกซ้ายก่อนเนี่ยมีรถมาด้านซ้ายไหมแล้วก็ด้านขวาถ้าด้านขวาเนี่ยยังมองไม่เห็นเราจะต้องค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดขยับใช้วิธีเมื่อกี้ได้เลยครับ ลองดูให้มันค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดนั่นแหละนั่นแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งออกไปจนเต็มเลนนะเพราะด้านขวายังไงก็ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขาเป็นทางตรง เห็นชัดขึ้นหรือยัง ถ้ายังไม่ชัดขยับเพิ่มอีกนิดนึง ตอนนี้ติดบนเนินแล้วนะครับ ใช้ความสามารถของเราเองเลยนะ พอหยุดอีกทีนึงครับดูให้ชัวร์เลยให้เห็นชัดเจนเลยว่าไม่มีรถ แต่พอเห็นด้านขวาว่างอย่าลืมหันมาดูกระจกซ้ายอีกทีหนึ่งครับว่าซ้ายมีไหม ขยับอีกนิดนึงครับ พยายามอย่าให้มันไหลยกคลัตช์ขึ้นมานิดหน่อยอย่างนั้นแหละ โอเคหยุดรถไว้ชัวร์ยัง
ชัวร์แล้ว
ชัวร์แล้วก็ค่อยๆออกครับไม่ต้องรีบร้อนนะ หันมาดูในกระจกซ้ายอีกทีนึง มีไหมไม่มีหมุนเข้าเลนเลยครับ นั่นแหละโอเคใช้ได้นิ่งดีเริ่มตรงเริ่มคืนกลับเลยครับ โอเคทีนี้ก็ตามด้วยคันเร่งต่อเลย ได้ละใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับแต่มันจะติดเนินนิดหน่อยตอนนี้ก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วเริ่มดูกระจกซ้ายครับคลัตช์กดลงไปได้เลยแล้วก็หยุดตามป้ายนะป้ายนี่คือป้ายบังคับนะครับ รถเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งได้เลยครับ แล้วทีนี้ค่อยๆขยับไหลขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้วิธีที่ฝึกมาเมื่อกี้ นั่นแหละขยับเพิ่มอีกนิดนึงขวาว่างไหม ดูรถในเลนด้านขวาถ้าขวาว่างอย่าลืมหันมาดูซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้รถมันไหล ว่างไหมขยับขึ้นอีกนิดนึงครับ เนี่ยผมไม่ช่วยนะ นั่นแหละดูในกระจกซ้ายครับถ้าไม่มีหมุนเข้ามาเรื่อยๆต้องเข้าเลนซ้ายสุดนะครับ หลังคันสีขาวว่างใช่ป่ะ
ว่าง
งั้นเบรกไว้ก่อนไม่เป็นไรทีนี้ขยับขึ้นไปใหม่ครับตอนนี้มีรถตามหลังเรามาอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไปก่อน ค่อยๆนิ่งๆครับนิ่งๆ เริ่มยกคลัตช์ขึ้นมาเลย นานแหละดูที่กระจกซ้ายอีกทีนึงว่างไหมเข้าเลนซ้ายสุดนะครับ นี่โอเคคืน นั่นแหละใช้ได้ใช้ได้เลนซ้ายสุดครับ นั่นแหละทีนี้ก็เพิ่มเกียร์ต่อ เนี่ยถ้าเราเจอบ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆนิ่งขึ้นอารมณ์ก็จะนิ่งขึ้นมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่สำคัญคือเนี่ย วิธีที่เราฝึกมามันต้องฝึกให้มันแบบชัวร์ๆ โอเคงั้นไปดูที่ต่อไปนะ
ครับ
ไม่ค่อยกังวลแล้วใช่ไหม <laughs> หรือยังมีบ้าง โอเคเดี๋ยวเราตรงไปสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ พอไปถึงทางแยกแล้วก็ชะลอความเร็วดูอีกทีนึงนะว่าทางที่เราจะเลี้ยวไปนะมันมีรถหรือมีอะไรขวางไหมนะครับ ก่อนเน้นที่คลัตช์นี่แหละคลัตช์จะเป็นตัวคุมกำลัง นะครับทั้งหมดของรถเห็นว่ามันจะมีรถจอดฝั่งด้านซ้ายหนึ่งคันเห็นไหม
ครับ
ตอนนี้คลัตช์กดลงไปได้เลยแล้วก็เริ่มเบรกลดความเร็วลง ในกระจกขวามีไหมไม่มีก็หมุนไปครับถ้ามันยังเร็วอยู่ก็เบรกให้ช้าลงอีก นั่นแหละโอเคคืนกลับ ใช้ได้ใช้ได้ตรงต่อ แต่ก็เน้นคลัตช์นะ ขวาอีกนิดนึง งั้นเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ
ครับ
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายได้เลยครับมันก็จะติดเนินนิดหน่อยโอเคกดคลัตช์ได้เลยครับ แล้วก็ปล่อยรถคันสีดำไปก่อนครับเขามาดักหน้าเราละ ไปเกียร์หนึ่งเลย เลี้ยวซ้ายไปตั้งลำแล้วก็เลี้ยวขวานะ
ตั้งลำแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ใช่เลี้ยวซ้ายไปตั้งลำแล้วก็เลี้ยวขวา นะครับไป แต่ลองครั้งไปเลยทีหนึ่งตรงนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับนี่เกียร์ธรรมดานะ สามแยกตลาดบางบัวทองอ่ะ ของนาฬิกานะรถเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งแล้วยังครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเลย แล้วก็ค่อยๆขยับทีละนิดพยายามอย่าให้รถไหลนะครับ ใช้วิธีที่ฝึกมานั่นแหละนั่นแหละแล้วก็อย่าลืมระวังซ้าย เปล่านะมีคนเดินข้ามด้วยนะ เน้นเยอะๆหน่อยก็ ด้านขวานะครับกระจกขวาแยกขวาแล้วก็ด้านซ้าย พอเริ่มมีช่องว่างก็ขยับนิดนึง อะไรไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบร้อนเพราะยังไงด้านหน้าก็ติดอยู่ ด้านหลังเขารอเราได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าด้านหน้าโล่งแล้วเราไม่ไปเงี้ยอย่างนั้นถือว่าเสียมารยาท อย่างเงี้ยด้านขวายังมีมาต่อเนื่องกันเห็นปะ อย่าลืมหันมาดูซ้ายด้วยครับ ซ้ายมีคนเดินข้ามไหมมีรถเลี้ยวตัดมาไหม ค่อยๆขยับขึ้นไป ตื่นเต้นดีไหม
เดี๋ยว
<laughs> ตื่นเต้นดี <coughs> ขยับขึ้นทีละนิดตรงนี้มันไม่มีสัญญาณไฟครับมันจะต้องค่อยๆดูกันเอง เป็นไงขวา ขวาถ้าเริ่มมีช่องว่างก็เริ่มขยับนะครับตอนนี้เราเริ่ม ยกคลัตช์ขึ้นมาได้นิดนึงเลย ให้มันมีอาการนิดนึงก่อนนั่นแหละ หลังมอไซค์ขวาว่างใช่ป่ะอย่าลืมหันมาดูซ้ายนะ ยกคลัตช์ขึ้นมานิดนึง นั่นแหละ ขวาโอเคยัง โอเคแล้ว
นี่ก็ให้ไปก่อนนะ
ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เขาไปแล้วเรารอเขานิดนึง ตอนนี้เราเริ่มยกคลัตช์ขึ้นมารอเลย พอด้านขวาเนี่ยลองมองไปดูครับถ้าเราเริ่มมองเห็นช่องว่างเราก็หันมาดูซ้ายเลยนะ ทีนี้ซ้ายก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่โหรถเยอะอะเย็นๆอ่ะ ผ่านตรงนี้ได้ก็ใช้ได้ละ เห็นรถคันนั้นไหมก็เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่เห็นปะครับ ค่อยๆยกคลัตช์เบาๆ ตอนนี้ขวาว่างแล้ว นั่นแหละลองมอไซค์นี้อีกทีนึงยกเบาๆแล้วก็หันมาดูซ้ายยกคลัตช์ได้เลยครับ นั่นแหละค่อยๆขยับทีละนิดนั่นแหละ เลี้ยวเข้าชิดเส้นเหลืองนะ เห็นเส้นเหลืองไหมก็คือชิดเลนขวานั่นแหละตามหลังคันสีขาวไป ใช้ได้ครับไม่มีอาการดับเลย มีรถถอยหนึ่งคันเห็นได้ยัง
อืม
นั่นคือสัญญาณไฟถอย เราก็ใช้แต่เตือนได้เหมือนกันนะ ทีนี้เพิ่มเกียร์ต่อครับ ไป ได้ละได้ละ